You know I'm gonna get.
ค่ะชมงาม Channel ค่ะไซโซคนโกสิริโยบานทางามจังค่ะเงินใส่กะวีพี่น้อง พี่น้องเอ้ยหมดงามเห็น เห็ดพอพี่น้องแตกยุยุงเนี่ยแหละพี่น้องนี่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  เห็นบ่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่คือเห็ดพอเด้พี่น้องอันนี้จะนี่น่าจะแม่นพี่น้องเบิ่งนี่ก่อนว่าแม่นบ่ พี่น้องแม่นอีหลีนี่พี่น้อง นี่ นี่ล่ะเบิ่งมือหมดงามเลยล่ะนี่พี่น้องอีกไข่หนึ่งนี่ เอ้า แตกซื่อๆคือบ่มีเห็ดบานนี่ขายหน้าขายตา นี่พี่น้องแม่นบ่นี่เอ้า ว้ายแตกซื่อๆพี่น้องมีไข่เดียวพี่น้องนี่ นี่อันนึงพี่น้อง นี่อันนี้มีอยู่พี่น้อง นี่ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ มันจะแตกสิล่ะพี่น้องถ้าเกิดคนบ่เห็นนะคะ มันสิแตกให้เฮาได้หานะคะกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ได้สามสี่ไข่พี่น้องเห็นบ่ เห็นพี่น้องเห็นบ่เออนี่นี่ ไข่บักใหญ่เด้อเอ้ยเจสลัดคนสวยพี่น้องเอ้ยพิงไอ้พิงเอ้ยไอ้พิงนี่ นี่นี่นี่ นี่ พิงคนน่ะเอ้ยนี่นี่แตกดิพี่พิงไอ้พี่
เออเอาทายมา
พี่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 
ทายก็จิ้ม
พิง นี่ไอ้พิงนี่ไอ้พิงโลดนี่
อืม
คลิปนี้ฝากถึงไอ้พิงโลดนะนะไอ้พิงเอ้ยเอ้ย พี่พี่ไอ้พิง
วดเอานะ
นี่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  แตกหลายหลายจนว่าโลดนะพูดอะว้ายว้ายว้าย
อืม นี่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 
นี่นี่ พี่พี่
อืม
เอ้ยเอ้ยนี่นี่พิง
อืม
เอาด้วยแม่เอาเสียมนี่กับแม่ได้เนี่ย
อืมอืมอืม
นี่นะนี่นะ
อันนี้อันนี้
นี่นะ
อืม
มือบ่เห็นไอ้พิงสิบ่เห็น
นี่
มันแตกอยู่แต่ว่าป่าพุ่นก็หลายอยู่เด้ ป่าหนึ่งนี่แต่ละแม่อยู่หันน่ะ นี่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  นี่นี่นี่เว้ยนี่นี่แห้งงามเอ้ย มีเห็ดแห้งมันสิแตก
โอ้ยเนาะ
ไอ้พิงสิบ่เห็นโอ้ยไอ้พิงสิบ่เห็น
อืม
เอ้ยเลือดหลายฉ่ำโอ้ยแต่อายทาง
นี่อันนึง
นี่นี่
ใช่ล่ะ
คุณไอ้พิง
อืม
คุณไอ้พิง นี่พิงนี่ไอ้พิง
อืมนี่นี่อีก
พี่พี่ นี่นี่ไอ้พิงเอ้ยนี่
อืม
แตกจนว่าเลือดไหลไอ้พิงพี่แห้งสวยไอ้พิงนี่ นี่นี่ไม่ใช่พึ่งอย่าพึ่งเฮ็ด
นี่อันนึง
นี่นี่ นี่ไอ้พิงเอ้ยนี่ล่ะแห้งแตกสวยก็มือนั่น
นี่อันนึง พี่อันนึง
นี่เห็นบ่นี่
นี่ดอกหนึ่ง
นี่ ไป
นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
เฮ้ย คุณน่ะมีแต่แตกๆไอ้พิงแต่อ่อนซ้อนก็อย่างนี้นะ
นี่ดอกหนึ่ง
เจ๊ไม่ค่อยอยากจะมาคักนี่ไอ้พิง
อืมนี่ดอกหนึ่ง
แม่ง่างนี่แน่นี่เนาะแตกๆนี่นี่ นี่ แม่นบ่โอ้ยดอกหน่อย
ดอกน้อยๆนึง
ย่างมา
นี่ดอกหนึงนี่
มีดอกหนึงพิง
เออนี่พิงนี่ดอกหนึงนี่
บ่ทันมีสมบัติที่แรก
บ่แล้วแม่บ่เห็นได้ตาบ่เห็นคือของนายแอนนายแอนเนี่ยพ่อแกงแล้วหอยเอา
อืม อืม
มึงไปเบิ่งน้ำนายแอนเด้อคันบ่เชื่อ
เฮ้ยเคลียร์อีกในแมงสินี้ได้เนี่ย
เออนายแอนเนี่ยพ่อแกงน่ะกูยังบ่ได้
เอ้ไอพิงเอ่ยพูน่ะอุ้ยเฮีย
กูบ่เห็นเห็ดเออกูบ่เห็นเห็ด
เลิศหลายไอพิงอะไอพิง
ของนายแอนแตกน่ะไข่ทอบักบะและเนี่ย
นี่นะเอ่ยพิง
อืม
เลิศ